สวัสดีครับ พี่น้องแฟนๆ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนะครับ เรื่องด่วนบอสโจเซอร์ไพรส์หนักนะครับน้องอุ๋งอิ๋งอ่าเซอร์ไพรส์หยังที่ครับ หลายคนก็ฮู้แล้ว แต่ว่าหลายคนท่านฮู้นะครับเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับ ปีนี้ปีหกแปดจัดใหญ่นะครับนะครับ ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฟรีนะครับ เต็มวง งานวันเกิดอีหลา วันที่สิบสามครับ กรกฎาคมนะครับ ปีหกแปดสาวน้อยเพชรแพงเต็มวง จัดอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ร่วม Happy Birthday บอกกล่าวเราแจ้งพี่น้องกันแชร์ออกไปครับนะครับอ่าเตรียมวันหยอกวันหยุดกันนะครับอืมวันที่สิบสามนะฮะว่าหันนี้เราก็ได้โทรไปหาอีหลาแล้วนะครับ มื้อนี้พักแรมอยู่บ้านเสี่ยนนท์นะครับเนาะมื้อนี้พักมื้ออื่นก็ทำการแสดงต่อนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันที่สิบสามครับพี่น้องครับปาดฝ่าเพิ่นดึงเพิ่นจองมาครับนะครับเชื่อว่าสิ่งที่มองบ่เห็นเฮาบ่คิดเด้เนาะบอสเนาะโอ้มันเป็นจังซี่ครับ เรื่องราวเป็นหยังคือว่าได้วันที่สิบสามนะครับ คือมื้อนี้นะครับก็ได้ไปนะครับพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ของทางเมเจอร์ผู้ที่สิให้เฮานะครับพื้นที่ในการฉายภาพยนตร์คายอ้อนะครับอ่าซึ่งได้ปิดกล้องไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสามอ่ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของตัดต่อนะครับ อยู่ในกระบวนการตัดต่อการอันนี้ต่างๆ หลายๆ สิ่งหลายอย่างนะครับอ่าสำหรับหนังมันก็มีหลายขั้นตอนนะครับ มีหลาย accessory นะฮะไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนะครับ แล้วนะครับ ได้กำหนดวันฟันธงมานะครับ วันฉายนั่นก็คือวันที่นะครับ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี หกแปด เร็วกว่าเก่านะครับ เร็วกว่าเดิม เอฟ ซี และกะข้อหนัง เพิ่นว่าเหมาะเจาะสมควร สมควรหยังวะที่ครับ มันสิได้ไวขึ้นกว่าเก่าอ่า ถ้าเดือนสิงหาคมโอ้ยคือดนแท้คือขยับขึ้นมาเดือนกว่านะครับอ่ามื้อแรกที่เฮากำหนดไว้ไอ้ช่วงว่ามันมื้อแรกช่วงแรกนะครับ ลืมไปทิมไปพี่น้องครับ เดี๋ยวมันสิสับสนนะครับจำไว้เลยหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดครับ วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม ปีหกแปดนะครับ อ่าหนึ่งบวกเจ็ดก็ได้แปด infinity นะครับ นี่คือวันฉายฟันธงมาแล้วครับ ยืนยันแน่นอนนะครับ อ่า แล้ว คือกระซ้ำเป็นรอบกาลาคือรอบใหญ่เลยล่ะนะครับสิจัดสองเทือนี่ก็คือกำหนดการที่บอสโจเราได้วางแผนการแผนงานไว้นะครับแต่ที่แน่ๆคือตกลงกันนี่คือสิบเจ็ดพี่น้องอย่าลืมโดยเด็ดขาดนะครับสิบเจ็ดตอนนี้ผู้เหมาโรงก็ห้าสิบเอ็ดรอบแล้วนะครับเป้าหมายก็คือว่าขอจักร้อยรอบในเด้อว่าซั่นนะครับฟังไปเรื่อยๆนะครับบัดที่นี่แต่ก็สิมีประมาณสองมือเนาะนะครับอ่าแบบกาล่านั่นแหละก็เลยสิจัดอยู่ว่าอยู่สองหม่องสองบอนนะครับพี่น้องทางภาคอีสานเฮากับศูนย์กลางใหญ่ก็คือจังหวัดขอนแก่นนะครับอ่าทางกทมเฮาก็ถาเบิ่งนะครับถ้าเบิ่งทางอ่าเมเจอร์เพิ่นนะครับว่าสิเพิ่นสิจัดแจงสถานที่หยังไงสิแจ้งมานะครับอีกเทื่อนึงแต่ว่าสถานที่บอโจก็ได้เว้ากับอ่าทีมผู้สร้างต่างๆทุกคนนะครับที่เป็นอ่าหุ้นส่วนนะครับอืมหุ้นส่วนเรายกค่ายอ่อนนี่มีครอบครัวอีหลาพร้อมเด้นะครับอ่าครอบครัวอีหลาดีใจและก็ยินดีนะครับอ่าในการเป็นหุ้นส่วนในการสร้างภาพยนตร์ค่ายอ่อนเรื่องนี้นะครับพื้นที่ในการจัดกทมนี่ก็ต้องถาทางอ่าเมเจอร์เพิ่นนะครับฟันธงมาแน่นอนฟันตอนนี้เพิ่นฟันธงมาคือวันฉายนะครับยึดแล้วจองแล้วนะครับแล้วทางภาคอีสานนี่นะครับบอร์ดเราเป็นคนกำหนดเองครับอ่าฟันออกมาเองว่าจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นที่แน่นอนส่วนเจาะลึกลงในพื้นที่นั่นว่ากันอีกเทื่ออ่าพี่น้องว่าหม่องใดครับที่สะดวกที่สุดอ่าอย่าลืมว่าชมฟรีนะครับแล้วสิมีอ่าพ่อคู่แม่คู่ศิลปินนะครับแล้วก็มีการแสดงโชว์วันเกิดอีหลาบนเวทีสาวน้อยแพงนี่มันสำคัญครับแสดงโชว์วันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วมันมีความยิ่งใหญ่กับภาพยนตร์ค่ายอ้อผสมกันมาเมื่อเดียวครับถือว่าเป็นถ้าเป็นอันนี้เขาเรียกว่าบิ๊กแบ็กเนาะการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่เลยภาษาวิทยาศาสตร์ก็เรียกบิ๊กแบ็กครับอ่าการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่อ่าคือความสว่างนะครับอืมความเจิดจรัสนี่คือวันที่สิบสามนะครับเพราะว่าที่แรกบอกกันไว้คือผมก็อยู่ในที่ประชุมแล้วว่าวันที่สิบสามนี่บางคนเพิ่นก็อาจจะคิดว่า lucky number แม่นบ่อาจจะเป็นเลขที่บ่ดีแต่ก็เลยว่ากันบอสเอะใจอย่างหนึ่งบ่อย่าลืมนะครับบอสต้องจำวันที่สิบสามเพราะว่าวันที่สิบสามเป็นวันคล้ายวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งนะครับอันนี้คือที่สุดแล้วแม่นบ่ครับพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนๆนะครับไม่มีอะไรที่จะเหมาะที่สุดแล้วสิบสามจัดอยู่ขอนแก่นเฮาร่วมฉลองนะครับอ่ากาล่าใหญ่อืมมันเป็นกาล่านะครับมันเป็นกาล่าใหญ่นะฮะ ร่วมเปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ครั้งยิ่งใหญ่ ฉลองวันคล้ายวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋ง ใหญ่ที่สุดนะครับ เท่าที่เคยจัดมา ให้ชมฟรี แล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนหลายๆท่าน ถึงวงการหมอลำนะครับ ถึงวงการบันเทิง ถึงสื่อต่างๆ แต่กี้บ่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาหลายปานนี้อีหล่าจัด แม่นบ่ครับ ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มา ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งโตขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะฮะ สามารถเป็นทูตนะครับ ของทางวงแทนพ่อโจได้ เริ่มขยับขึ้นมา แน่นอนมันเป็นเรื่องดีครับ ที่ให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มีคอนแทคกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ฮู้นะว่าน้องอุ๋งอิ๋งอ่าอยู่นี่นะครับ มีบริบทบริบาทต่างๆ เกี่ยวกับวงแทนพ่อโจอีหยังแหน่ จั่งใดอ่ามีความสำคัญอะไรบ้าง ที่แน่ๆผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นครับนะครับ มันก็เลยเป็นเรื่องดี มันบ่แม่นเรื่องแค่ว่าจัดงานวันเกิดดอกนะครับ ผมว่าเวลาเพิ่นจัดสรรครับ อ่า เวลาเพิ่นจัดสรร สิ่งที่มองบ่เห็นล่ะ แต่ใดผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องดีอะ เพิ่นจนได้ย้อนมาหาวันที่สิบสาม ถ้าฉายมื้อเก่าพู้นเดือนสิงหาปลายเดือนสิงหาบ่ได้จัดวันที่สิบสามมันก็สิวุ่นวายนะครับ บาดนี้โอ้โฮจัดแฮ่งสิยิ่งใหญ่ ฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมครับ วันที่สิบสามนะครับ เปิดตัวภาพยนตร์คายอ้ออยู่ขอนแก่น ผมเดาเด้อ ผมว่า บขสสามนะครับ อย่าลืมว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวง ผมถามเลาแล้วว่างหั้นนี้ครับ ปิดวงแล้วก็ซ่างครับ แฮ่งยิ่งทั้งวงหนึ่งวงสองครับ จะเป็นโชว์พิเศษสำหรับวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ในงานนี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ แล้วอย่าลืมพี่น้องครับ อ่า วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมครับ ปี หกแปด คายอ้อ ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ ฝากไว้นำพี่น้องครับ